สวัสดีครับพบกับผมพญามวยไทยนะครับวันนี้ผมก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 นะครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบพร้อมมวยเด็ด 2 ตัวเน้นๆและก็เลทคาดการณ์ล่วงหน้านะครับซึ่งมวยไทย7สีอาทิตย์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 นะครับทำการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD เริ่มเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.โดยประมาณก็ทำหน้าที่จัดโดยเดียเกียรติเพชรพร้อมทีมงานก็ได้ประกบคู่มวยไว้มีดังต่อไปนี้นะครับคู่ที่ 1 มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 นะครับคนแพ้ตกรอบพบกับก้องสนั่นสอเทียนโพนะครับวันนี้ก็ตัดเชือกกับแสงตะวันสอพงษ์อมรพิกัด 112 ปอนด์ตามไปด้วยคู่ที่ 2 มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 คนแพ้ตกรอบเช่นเดียวกันนะครับพบกับอนันตชัยลนาวอเตอร์ไซค์ปะทะแคมมารูนสิทธิ์ลมหนาวนะครับคู่นี้จะชกกันในเวทพิกัด 112 ปอนด์นะครับคนแพ้ตกรอบและคนชนะได้ไปชิงกับคนชนะคู่แรกนะครับคู่ที่ 3 รองคู่เอกเป็กกับเป๋าลิงกี้นะครับวันนี้จะเจอกับดาวินซี่ลักกี้บันเทิงเป็นภาคที่ 2 นะครับ หลังจากเสมอกันมาครั้งก่อนนะครับก็จะมาเจอกันในพิกัด 113 ปอนด์และคู่เอกคู่ไฮไลท์ของรายการนะครับพบกับเพชรสมานสอสมานกาเมนนะครับวันนี้ก็ดวลเชิงกับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือพิกัด 123 ปอนด์เป็นภาคที่ 3 นะครับคู่มวยและน้ำหนักอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็จะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะไปเข้าสู่ทัศนวิจารณ์นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และกดติดตามผมพญามวยไทยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปเข้าสู่ทัศนวิจารณ์มวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 กับผมพญามวยไทยนะครับเปิดหัวไปที่คู่ที่ 1 เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 นะครับคู่นี้คนแพ้ตกรอบนะครับคนชนะจะได้ไปต่อพบกับก้องสนั่นสอเทียนโพจะปะทะกับแสงตะวันสอพงษ์อมรพิกัด 112 ปอนด์นะครับฝ่ายแดงเจ้าก้องสนั่นสอเทียนโพนะครับ16 ปีสูง 167 เซนติเมตรจากอำเภอคลองท่อมนะครับจังหวัดกระบี่ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอเทียนโพนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวนะครับนอกก็ตั้งรับจับทางในก็ล็อกลัดมัดตีห่มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับชกมวยมาทั้งหมด 30 กว่าครั้งนะครับ3 ครั้งสุดท้ายก็มีชนะน็อกยกที่ 3 จากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มที่เวทีช่อง7สีนะครับหลังจากนั้นก็มาชนะแสนเอกสราชภูมิ 112 ปอนด์ที่ช่อง7สีล่าสุดแพ้ใหญ่นะครับแพ้ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยพิกัด 112 ปอนด์นะครับ3ไฟหลังก็ชนะ 2 สะดุดแพ้ 1 ส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันสอพงษ์อมร ก็เป็นรุ่นพี่นะครับปัจจุบันอายุ 20 ปีสูง 169 เซนติเมตรจากสตูลซ้อมอยู่ที่สพงษ์อมรนะครับก็มีเสียมอนผักสดนะครับพงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์เป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักตีดักแทงนะครับเหลี่ยมเข่าเหลี่ยมตัวดีนะครับสมองมวยเหลี่ยมมวยถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับทำการชกมาแล้วนะครับ50 ครั้ง 3 ครั้งสุดท้ายก็มีชนะน็อกยกที่ 5 เพชรอาเธอร์บางมัดคลองตัน 112 ที่เวทีช่อง7สีหลังจากนั้นก็มาชนะ แสนเอกสราชภูมิ 112 ที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดชนะกัปตันวันของโอม WKO 112 ปอนด์ที่เวทีช่อง7สีนะครับ3ไฟหลังชนะรวดนะครับทั้งคู่นะเป็นมวยตัวสำรองทั้งคู่นะครับก็ได้โอกาสมา เจอกันนะครับ ในรอบนี้ก็คนแพ้ตกรอบเลยนะครับคนชนะก็จะไปเจอกับคนชนะคู่ที่2นะครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายนะครับประเภทฝีมือทั้งคู่นะครับเจ้ากองสนานก็จะได้นอกจะได้ในนะครับนอกก็ได้ในก็เหนียวนะครับในขณะเดียวกันที่เจ้าแสงตะวันก็ฝีมือครบเครื่องนะครับตั้งรับจับทางเก็บกันบางโต้นะครับรูปร่างช่วงชกฟอร์มการชกหรือกระดูกการผ่านมวยเนี่ยจะอยู่ที่เจ้าแสงตะวันนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับชกมวยมาก่อนแล้วก็ชกมาเยอะกว่านะครับดังนั้นนะครับคู่นี้ผมออกไปที่ ฝ่ายน้ำเงินนะครับผมออกไปที่แสงตะวันสพงษ์อมรจะชนะก้องสนั่นสอเทียนโพไปแบบสนุกนะครับเรทคาดการณ์ล่วงหน้านะครับเปิดไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเปิดไปที่ใครต่อรองนะครับคู่ที่1มวยรอบปูนเสือครั้งที่23คนแพ้ตกรอบคนชนะได้ไปต่อนะครับออกไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับออกไปที่แสงตะวันสพงษ์อมรครับ ไปกันต่อที่คู่ที่2นะครับคู่ที่2ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่23คนแพ้ตกรอบคนชนะไปเจอคนชนะคู่ที่1นะครับพบกับอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับจะปะทะกับแคมมารูนสิทธิ์ลมหนาวพิกัด112ปอนด์ฝ่ายแดงเจ้าอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์หรือเพชรอนันต์ทอพรัน47นะครับ19ปีสูง170เซนติเมตรจากอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับซ้อมอยู่ที่ลานนาที่จังหวัดพัทลุงเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นนะครับเตะหนักต่อยแรงปล้ำตีแข็งแกร่งชกมาทั้งหมด38ครั้งนะครับ3ครั้งสุดท้ายก็มีชนะราชศักดิ์เกียรติหมู่5 112ที่ช่อง7สีนะครับหลังจากนั้นก็มาแพ้แคมมารูนสิทธิ์ลมหนาว112ที่ช่อง7สีล่าสุดชนะเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน112ที่ช่อง7สีนะครับ3ไฟหลังชนะ2แพ้1ส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินแคมมารูนสิทธิ์ลมหนาว19ปีเท่ากันนะครับสูง170จังหวัดระยองนะครับซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ลมหนาวก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับเปิดเกมเตะต่อยรุนแรงนะครับปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นน้องชายของก้องขุนหารนะครับชกมวยมาทั้งหมด70ครั้ง3ครั้งสุดท้ายก็มีชนะยอดชนะศึกก๊วยบางคอแหลม112ช่อง7นะครับหลังจากนั้นก็มาชนะอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์112ที่เวทีช่อง7สีล่าสุดก็พลิกแพ้นะครับวันนั้นพลิกแพ้เจ้าพลายพยัคฆ์ทอต่อพระพรานาราย112ที่ช่อง7สีนะครับยก4เนี่ยแบเบอร์แหละครับมาเจอยก5นะครับก็ไปพลาด เสียหลักโดนศอกกรรมการนับ8ไปก็พลิกแพ้ให้เจ้าพลายพยัคฆ์ไปแบบน่าเสียดายนะครับคู่นี้เจอกันเป็นครั้งที่2นะครับก็เคยเจอกันแล้วนะครับในนัดที่1สาย B สู้กันแบบสนุกนะครับวงในเนี่ยคุกกี้สูสีเลยนะครับแต่วงนอกเนี่ยเจ้าแคมมารูนพอยืนห่างๆเนี่ย เจ้าตัวนี้จะชิงจังหวะเร็วกว่านะครับออกอาวุธได้เร็วกว่า ดังนั้นคู่นี้นะครับผมยังมองไปที่เจ้าแคมมารูนนะครับผมมองว่าสายตาอาวุธเหลี่ยมตัวหรือความเร็วเนี่ยจะเป็นต่อนิดๆนะครับออกไปที่แคมมารูนจะชนะอนันตชัยย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเลทคาดการณ์ล่วงหน้าเปิดไปที่แคมมารูนต่อ 19 นะครับคู่ที่ 2 มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 ผมออกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับออกไปที่แคมมารูนสิทธิ์ลมหนาวครับ มาต่อกันที่คู่ที่3นะครับคู่ที่ 3 เป็นรองคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างแป๊กกระเป๋าลิงกี้จะปะทะกันเป็นภาคที่ 2 กับดาวินซี่ลักกี้บันเทิงนะครับคู่นี้ก็ชกกันในเวทพิกัด 113 ปอนด์ฝ่ายแดงเจ้าเป๊กปตททองทวีหรือเป๊กกระเป๋าลิงกี้นะครับหรือเป๊กเพชรสมนึกนะครับตัวเดียวกันเลยนะครับ21 ปีสูง 165 เซนติเมตรจากยโสนะครับซ้อมอยู่ที่เพชรสมนึกก็มีคุณสมนึกต้นโศกเป็นหัวหน้าคณะมีเสียโตโต้ให้การสนับสนุนเป็นมวยซ้ายเป็นมวยเข่าในอาชีพนะครับเข่าพันดุเลยนะครับบูดุดันเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดจับล็อกลัดมัดตีขวางตีนะครับตัวนี้แข็งแกร่งแข็งแรงเข่ายัดไส้ดีนะครับชกมวยมา100 กว่าไฟนะครับ3ไฟสุดท้ายมีเสมอดาวินซี่ลักกี้บันเทิง 113 ที่เวทีช่อง7สีเมื่อวันที่ 8 เดือน 12 ปีที่ผ่านมานะครับหลังจากนั้นก็มาชนะน็อกยกที่ 4 ราชันสอสมนึก 113 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ล่าสุดแพ้สิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องนะครับ112 ปอนด์ที่เวทีช่อง7สีวันนั้นท้าชิงเข็มขัดนะครับ เข็มขัดแชมป์ก็แพ้เจ้าสิงห์ดำไป นะครับ3ไฟหลังก็มีเสมอ 1 ชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินดาวินซี่ลักกี้บันเทิงนะครับชื่อเดิมน้องแชมป์ลักกี้บันเทิง 24 ปี สูง 162 เซนติเมตรจากนครราชสีมานะครับซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับก็อยู่ในทีมงานของผู้จัดนะครับก็มีเดียเกียรติเพชรเป็นหัวหน้าคณะให้การสนับสนุนเป็นมวยสายจังหวะฝีมือครบเครื่องเก็บกันบางโต้จังหวะ 2 จังหวะ 3 นะครับประเภทเหลี่ยมมวยสมองมวยชกมวยมา100 กว่าไฟนะครับ3ไฟสุดท้ายก็มีแพ้น็อกยกที่ 1 ยอดดอยแก้วสำลิด117 ที่วันลุมพินีหลังจากนั้นก็มาชนะน็อกยกที่ 2 เพชรน้องฟาร์มช.5 พยัคฆ์113 ที่เวทีราชดำเนินล่าสุดเสมอกับเป็กกระเป๋าลิงกี้113 ที่เวทีช่อง7สีเมื่อวันที่ 8 เดือน 12 ปี 67 ที่ผ่านมานะครับคู่นี้ก็เคยใช้บริการกันมาแล้วนะครับก็เจอกันสู้กันแบบสนุกนะครับเสมอกันมาแบบค้างคาใจที่เวทีช่อง7สีนะครับรูปเกมการชกวันนั้นนะครับเจ้าเป๊กนี่เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเตะขาต่อยหมัดจับล็อกลัดมาตีในขณะที่เจ้าดาวินชีก็ตั้งรับจับทางนะครับก็มีเก็บกันบางโต้ รอดักแข้งซ้ายเนียนๆนะครับ1 2 3 4เนี่ยดูเหมือนจะต่อแล้วก็ดูเหลื่อมๆนะครับพอมายก 5 เจ้าเป๊กเนี่ยปอดใหญ่ไปแล้วนะครับเดินเร็วขึ้นนะครับก็เดินบุกเดินเบียดเตะต่อยไปเรื่อยๆนะครับก็ทำเอาเจ้าดาวินซี่เนี่ยดูแผ่วๆลงนะครับจบเกมกรรมการก็ชูมือทั้งสองคนเลยนะครับชูให้เสมอกันแบบดุเดือดนะครับวันนั้นเจอกันในไฟนี้นะครับก็มาเป็นการตัดเชือกนะครับแก้มือกันใหม่นะครับเป็นไฟที่ 2 ไฟต์นี้นะครับผมยังมองไปที่เจ้าดาวินซี่นะครับผมมองว่าหลักเหลี่ยมฝีมือเนี่ยจะดูดีกว่านะครับจะชนะเป็กไปแบบสนุกนะครับเกรดคาดการณ์ล่วงหน้า เปิดไปที่ดาวินซี่ต่อ 5-4 นะครับรองคู่เอกผมออกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับออกไปที่ดาวินซี่ลัคกี้บันเทิงครับ ก็เดินทางมาถึงคู่เอกคู่ไฮไลท์ของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรสมานสอสมานกาเมนวันนี้เจอกับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือเป็นภาคที่3นะครับในพิกัด123 ปอนด์เท่ากันฝ่ายแดงเจ้าเพชรสมานสอสมานกาเมนนะครับหรือชื่อเดิมนิวแสนชัยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับ26 ปีสูง 170 เซนติเมตรจากจังหวัดสุรินทร์ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานนะครับอยู่กับเฮียเบี้ยวลูกมะขามหวานก็เป็นมวยสายฝีมือครบเครื่องจังหวะ 2 จังหวะ 3 นะครับอยู่ข้างเชือกก็เก็บกันบางโต้นะครับออกแข้งซ้ายโต้หนักๆแรงๆนะครับสมองมวยเหลี่ยมมวยชกมวยมาทั้งหมด65 ไฟต์นะครับชกมวยมาทั้งหมด 65 ไฟต์3ไฟต์สุดท้ายก็มีชนะเพชรศิลาวอุราชา 122 ที่ RWS นะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นก็มาชนะยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์122 ที่ RWS เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดก็ชนะขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียน 122 ที่เวทีราชดำเนินในศึก RWS เช่นเดียวกันนะครับ3ไฟต์หลังยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับหรือคมเพชรแฟร์เทคหรือชดบางแสนนะครับ25 ปีสูง 168 เซนติเมตรจากนครราชสีมาซ้อมอยู่ที่ศิษย์สารวัตรเสือนะครับก็อยู่กับผู้ใหญ่ไพโรธพันโพนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในแข็งแกร่งเลยนะครับหมัดศอกออกได้เร็วขยันออกอาวุธนะครับแข็งแกร่งแข็งแรง ชกมวยมาทั้งหมด 50 ชกมวยมาทั้งหมด 65 ครั้งนะครับ 3 ครั้งสุดท้ายก็มีชนะเทพพิทักษ์ต่อสอนสิงห์126 ที่วันลุมพินีนะครับ หลังจากนั้นก็มาแพ้นอกยกที่ 2 ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล 125 ที่วันลุมพินี ล่าสุดชนะก้องชัยชนายดอนเมือง 125 ที่วันลุมพินีนะครับ 3 ไฟต์หลังชนะ 2 สะดุดแพ้ 1 นะครับ คู่นี้เป็นมวยซ้ายกับมวยขวานะครับ ก็เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องทั้งคู่นะครับ เจ้าเพชรสมานก็ประเภทเล่นวงนอกนะครับดักเตะซ้ายโต้สวยๆนะครับ ไม่แลกไม่ปะทะในขณะที่เจ้าคมเพชรก็ประเภทเดินได้ถอยเป็นนะครับ สมัยก่อนนะครับ เจ้าคมเพชรก็เป็นมวยสไตล์ฝีมือครบเครื่องนะครับ ก็เป็นประเภทดักเตะดักแทงเหมือนกันนะครับ ไม่เข้าแลกไม่เข้าปะทะเหมือนกันนะครับ หลังๆก็ปรับสไตล์เป็นมวยบู๊นะครับพลิกสถิติดูแล้วนะครับ คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาแล้ว2 ครั้งนะครับ ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละไฟต์นะครับ มาเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมยังออกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ ผมออกไปที่เจ้าเพชรสมานนะครับ ผมมองว่าจังหวะกันบางโต้เนี่ยสมองมวยเหลี่ยมมวยจะดูดีกว่านะครับก็คู่นี้เนี่ยเจ้าคมเพชร ก็ประเภทเดินเปิดเกมแน่นอนนะครับ ก็ไปเหมือนกับจะเข้าทางเจ้าเพชรสมานนะครับ ดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมออกชอบไปที่เจ้าเพชรสมานนะครับ จะชนะคมเพชรไปแบบสนุกนะครับเรทนะครับเรทคาดการณ์ล่วงหน้าเปิดไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เปิดไปที่ไรต่อรอง คู่เอกคู่ไฮไลท์ของรายการนะครับ ผมออกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับ ออกไปที่เพชรสมานสอสมานกาเมนครับ ก็มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่ที่ 1มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 คู่ที่1นะครับผมออกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับออกไปที่แสงตะวันก็ดูครบเครื่องกว่านะครับจะชนะกองสนานไปแบบสนุกเรทใครต่อรองนะครับคู่ที่ 2 มวยรอบปูนเสือคู่ที่2นะครับผมออกชอบไปที่น้ำเงินนะครับออกไปที่แคมมารูนเร็วกว่าเคยชนะมานะครับจะชนะอนันตชัยย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเรทคาดการณ์ล่วงหน้านะครับแคมมารูนต่อ 19 คู่ที่ 3 รองคู่เอกนะครับออกไปที่ฝ่ายน้ำเงินออกไปที่ดาวินซี่หลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับจะชนะเป็กไปแบบสนุกเรทดาวินซี่ต่อ 5-4 นะครับคู่ที่ 4 คู่เอกคู่ไฮไลท์ของรายการออกไปที่ฝ่ายแดงนะครับออกไปที่เพชรสมานหลักเหลี่ยมฝีมือดูดีนะครับแล้วก็หลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับจะชนะคมเพชรไปแบบสนุกเรทใครต่อรองนะครับส่วนมวยเด็ด 2 ตัวเน้นๆนะครับผมให้ไปที่ตัวที่ 1 แคมมารูนและก็ตัวที่ 2 ดาวินชีครับนี่คือการให้ทัศนวิจารณ์คู่มวยล่วงหน้าประจำศึกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 กับผมพญามวยไทยนะครับชอบก็ตามคิดต่างก็สวนผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปรวยๆเฮงๆสวัสดีครับ